ฮาลาลโดยฮิมายะฮ์
وارتضيناها شعار للحياة.
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ฮาลาลโดฮิมายะเบรกที่2นะครับก็จะมาพูดคุยกันต่อเนื่องในประเด็นในเรื่องของการสัมภาษณ์นะครับทางโทรศัพท์นะครับของทางผู้ประกอบการนะครับเจ้าของกิจการบริษัทตอยีบันฟู้ดนะครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการเปิดสายพูดคุยและเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างผู้ชมทางบ้านกับรายการนะครับ
ครับ
ตอนนี้ทราบว่าสายพร้อมแล้วนะครับของทาง ผู้ประกอบการนะครับโอนสายมาเลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ครับบัง
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับก็ตอนนี้บังอยู่ในสายนะครับในรายการฮาลาลโดยฮิมายะนะครับก็
ครับ
บังพี่น้องผู้ชมนะครับบังดาวุฒเคยเป็น เคยทำงานคุ้มครองผู้บริโภคกับเรานะครับบังช่วยแนะนำตัวกับพี่น้องด้วยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับผมก็เป็น ปัจจุบันก็เป็นกรรมการ ผู้จัดการของบริษัทตอยีบันฟู้ดนะครับชื่อดาวุฒนะครับหรือชื่อสมชายนะครับคุณคีรีรัตนาครับ ก็อีกงานอีกด้านหนึ่งก็คืองานคุ้มครองผู้บริโภคด้านฮาลาลครับก็คือจะทำงานร่วมกับชมรมต่างๆประสานงานกับ ให้ออกพื้นที่ในการเผยแพร่เรื่องฮาลาลฮารอมให้กับพี่น้องมุสลิมใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ครับ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับเราจะเห็นพี่น้องมุสลิมเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้บริโภคหรืออาจจะเป็นขยับขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นผู้ประกอบการร้านอาหารเล็กหรือใหญ่ก็ตามเนี่ยเราจะเห็นได้น้อยมากเลยที่จะมีพี่น้องมุสลิมเนี่ยเป็นเจ้าของโรงงานหรือเป็นผู้บริหารธุรกิจที่ทำงานทำการผลิตในระดับโรงงานนะครับบางช่วยเกริ่นให้ฟังว่าที่บางทำนะครับบริษัทตอยีบันฟู้ดเนี่ยเป็นธุรกิจประเภทไหนแล้วก็ยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ธุรกิจที่ทำเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะครับประเภทนมถั่วเหลืองนมโคนมแพะ แล้วก็มีน้ำผลไม้จะเป็นน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพเป็นน้ำผลไม้แท้นะครับ นมเราใช้ยี่ห้อลาบันซอยฮะ
ครับ
หรือลาบันมิลนะฮะทำอีกแบรนด์นึงก็คือแบรนด์ดีนี่สำหรับน้ำผลไม้ครับ คือเหตุผลที่ลงมาอยู่ใน3จังหวัดมาทำพื้นเพผมก็เป็นคนเชียงรายนะไม่ได้เป็นคนที่ในภาคใต้ตอนล่างแต่ว่าเรามีครอบครัวอยู่ทางนี้ก็เลย
ครับ
มีพี่น้องที่นี่เนี่ยสมัยเรียนก็มาเรียนที่ม.หาดใหญ่
ครับ
ก็พอจบมาก็มี เพื่อนๆแถวนี้อยู่ค่อนข้างเยอะก็เลย เป็นโอกาสที่ ได้กลับมาเยี่ยมครอบครัวทางภรรยาที่ทางใต้ครับก็มีโอกาสได้มาพูดคุยก็พบปัญหาก็คือ ปัญหาของพี่น้องมุสลิมในโดยเฉพาะในภาคใต้นะฮะเราก็ไม่มีเราผู้ผลิต เราไม่มีผู้ผลิตนะเราเป็นผู้บริโภคอย่างเดียว
ครับครับ
ก็เลยมีความไอเดียว่าถ้าเรามาทำสินค้าที่ โดยเฉพาะสินค้า ตัวที่มีปัญหาค่อนข้างมากก็คือเครื่องดื่มประเภทสีประเภททำลายสุขภาพมันค่อนข้างเยอะฮะ
ครับ
ก็มีไอเดียว่าเราทำฮาลาลที่ตอยิบฮาลาลที่มันไม่ใช่ฮาลาลเฉพาะ โดยวัตถุดิบอย่างเดียวแต่ฮาลาลที่มันตอยีบันก็คือเลยตั้งชื่อบริษัทชื่อตอยีบันฟู้ดนะฮะ
ก็คือแนวคิดการทำธุรกิจก็คือทำอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพใช่ไหมครับ
คือ
ใช่ครับ
ตามชื่อของ
สินค้าเราก็จะแตกต่าง
ก็คือก็
จะแตกต่างครับ
ครับก็คือบนแนวคิดที่ถ้าที่ผมได้ลงไปเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยทีมงานฮิมายะเนี่ยได้มีโอกาสลงไปเยี่ยมชมได้ทำกิจกรรมกับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับแล้วก็ได้ไปเยี่ยมชมโรงงานด้วยนะครับอย่างที่พี่น้องเห็นในภาพนะครับก็คือ แนวคิดของการทำธุรกิจก็คือให้มีสินค้าที่ดีต่อสุขภาพนะครับแล้วก็หลากหลายก็คือบางได้พบปัญหาจากการลงพื้นที่เองเนี่ยพบว่าส่วนใหญ่เราเป็นผู้บริโภคใช่ไหมครับแล้วก็บริโภคสินค้าที่เป็นอาหารที่ทำลายสุขภาพยังไงครับบางพอยกตัวอย่างได้ไหมครับที่บอกว่าเป็น น้ำผลไม้แล้วมันดูเป็นน้ำผลไม้เนี่ยมันมีปัญหาตรงไหนครับ ที่เขาขายกันทั่วไป3
ส่วนใหญ่
บาท5 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับส่วนใหญ่น้ำเพราะนั้นมันไม่สามารถใช้น้ำผลไม้แท้มาทำได้ครับเพราะว่าต้นทุนมันจะสูง แล้วก็ผู้บริโภคก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กนะเป็นเด็กๆก็ความรอบรู้แม้กระทั่งผู้ใหญ่ก็ตามก็ยังไม่เข้าใจว่านั่นคือน้ำผลไม้
ครับ
25% มั่งผลไม้โดยความเป็นจริงแล้วมันก็คือน้ำสี โดยที่ใช้กรดซิตริกแทนความเปรี้ยวของผลไม้ต่างๆแล้วก็ใช้สารกันบูดประเภทนี้ฮะ
ก็คือหมายถึงว่าที่เขาบอกว่าน้ำส้ม
ไม่ได้
25%ไม่ใช่คั้นสด จากผลแล้วก็มาใส่แล้วที่เหลือก็ใส่น้ำเปล่าไม่ใช่อย่างนั้นเหรอครับ
ครับ
ไม่ใช่ครับส่วนใหญ่ก็คือใช้ จะใช้สีกับกรดซิตริกเป็นตัวทำให้มันเปรี้ยวทำให้มันแดงฮะไม่ได้มาจากผลไม้ใช่
อย่างนี้ถ้า
ก็จะมี
ครับ
ครับ
ครับต่อเลยครับบัง
ก็จะมีประเภทสารกันบูดเพราะว่าไม่ต้องฆ่าเชื้อลดต้นทุนเพื่อเป็นการลดต้นทุนก็คือไม่ต้องฆ่าเชื้อก็คือใช้สารกันบูดแทน ราคาก็ยังอยู่ได้ฮะราคาเขาก็3 บาทค่อนข้างจะถูก
หมายถึงว่าถ้าลูกหลานเราไปโรงเรียนแล้วก็ไปซื้อกินทุกวันอย่างนี้ก็อันตรายสิครับสุขภาพ หมายถึงว่าถ้ากินเป็นระยะยาวๆอย่างนี้ทุกๆวันอย่างเงี้ยครับ
ครับครับถ้าทานยาวๆก็พวกนี้ก็จะสะสมในไตในระบบขับถ่ายพวกก็อยู่ในระบบ ไตก็จะทำงานหนักฮะพวกสารกันบูดสี พวกนี้ฮะจะอยู่จะไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่ ครับ
อาหารพวกนี้มีอย.ใช่ไหมครับ
หมายถึงว่าอาหารที่
พวกนี้มีอย. ครับ
มีอย.
เป็น
ครับ
ครับผม
อ๋อ
ครับ
ก็จะสอดคล้องกับที่เรานำเสนอไปนะว่าอย.ไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าอาหารตัวนี้เนี่ยกินระยะยาวแล้วจะไม่ปลอดภัยหรือปลอดภัยใช่ไหมครับ
หมายถึงว่าน้ำส้มสังเคราะห์ต่างๆเหล่านี้คนก็อาจจะเห็นว่ามีอย.แสดงว่ามีอย.นี่แสดงว่าดีมันไม่ได้หมายความงั้นเสมอไปใช่ไหมครับ
ครับ
คือ
ใช่ครับ
ดีในแง่ของความสะอาด ในการบริโภคในเบื้องต้นใช่ไหมครับแต่ในระยะยาวอาจจะมีการสะสมในร่างกายได้
ครับ ถูกต้องครับ
ครับผม
ก็น้ำสีก็จะเป็นประเภทนี้คือโดย 25% ในความเป็นจริงเนี่ยโดยความเป็นจริงก็ไม่มีรายไหนที่ใช้ 25% จริงๆขนาด 25% ก็ยังไม่ถึงส่วนใหญ่ก็แทบจะไม่มีหรือไม่ใส่เลย
ครับ
คือหมายถึงว่าที่เขาเขียนว่า1 ใน 4ของน้ำที่เขาขายเนี่ยว่าเป็นน้ำส้มเนี่ยจริงๆบางทีถึงภาคปฏิบัติก็ไม่ได้ใส่จริง
อาจจะไม่มีส้มสักลูกไปเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ใส่ครับ ครับ
ครับ
ก
อืม
ผม
็ถ้า 25% จริงก็ต้นทุนก็ยังไม่ได้3 บาทนี่ขายไม่ได้ครับเพราะแพคเกจจิ้งก็ เฉพาะแพคเกจจิ้งเดียวก็บาทต้นๆละฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปใช้น้ำผลไม้แท้เนี่ยเป็นไปแทบจะไม่ค่อยได้เลยครับ
งั้นก็คือครับ
แต่ว่าโดยกฎหมายมันก็ไม่มีการตรวจฮะอย.ไม่สามารถที่จะตรวจเปอร์เซ็นต์ของน้ำส้มว่ามันเป็นส้มมาจากส้มกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้มันไม่สามารถตรวจได้เท่าที่ผมเช็คดูจากทางฝ่ายวิทยาศาสตร์
อ๋อ ก็คือเขาไม่สามารถที่จะเอามาส่งเข้าแลบแล้วดูว่าน้ำส้มคุณไม่ถึงหรือว่าน้ำส้มคุณเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ยังไม่สามารถทำได้ใช่ไหมครับ
ครับไม่สามารถทำได้ก็แต่ว่าทำได้คร่าวๆว่ารู้ว่าไม่มีน้ำส้มอันนี้สามารถทราบได้ครับไม่มีส้มผลไม้แท้เนี่ยเราสามารถทราบได้ก็คือทราบได้ทางอ้อมนิดๆทราบได้ทางอ้อมครับ
อ๋อครับครับ ก็ ก็ถ้าผู้ประกอบการเนี่ยไม่มีขาดความรับผิดชอบขาดจรรยาบรรณเนี่ยก็จะบิดเบี้ยวไปจากฉลากที่แจ้งไว้ในตอนแรกใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
โอเคนะครับก็กลับมาที่แนวคิดของที่บางทำนะครับในการจัดตั้งธุรกิจแล้วก็โรงงานเนี่ยเป็นแนวคิดที่น่าสนใจเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในมุมมองปัญหาเรื่องฮาลาลที่เราคุยกันมานานหลายสิบปีแล้วเนี่ยก็คือ เราพึ่งเขาทั้งหมดส่วนใหญ่เนี่ย 80-90%เนี่ยเราซื้อ
ครับ
ซื้อมาจากเขาแล้วพอมีปัญหาเนี่ย เราก็อาจจะทำอะไรไม่ได้มากสิ่งที่บางทำเนี่ยก็เป็นการพลิกมิติใหม่ในการแก้ปัญหาคือถ้าเราจะแก้ปัญหาในอีกมุมหนึ่งคือทำไมเราไม่ผลิตเองนะครับถ้าถามว่า พอเริ่มที่จะคิดจะทำเองเนี่ยเวลาการทำเป็นธุรกิจในเชิงโรงงานในเชิงอะไรเนี่ยครับในฐานะที่เป็นมุสลิมที่มีการทำอย่างนี้ไม่เยอะเนี่ยมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างครับที่จะพอแบ่งปันให้พี่น้องได้ครับ
อุปสรรคอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของการตลาด
ครับ
คือเราสามารถที่ผลิตได้แต่การตลาดเนี่ยมันต้องใช้ งบประมาณในการ ทำประชาสัมพันธ์ทำ ส่งเสริมกิจกรรมทำกิจกรรมส่งเสริมตัวสินค้าให้เป็นที่รู้จักเขาเรียกว่าสร้างแบรนด์สร้างยี่ห้อเนี่ยมันค่อนข้างจะยาก
ครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องใช้เงินจำนวนมากในขณะเดียวกัน ผู้บริโภคเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรามีของที่มีดีของดีมีประโยชน์เนี่ยส่วนใหญ่ผู้บริโภคจะไม่ค่อยเข้าใจยกตัวอย่าง
ครับ
ลาบันซอยนมถั่วเหลืองลาบันซอยของเราเนี่ยก็จะมีปัญหาก็คือ มีตะกอนเยอะเพราะว่าใช้รสงาดำก็ใช้งาใช้ คือใช้วัตถุดิบที่เป็นไม่ได้ใช้กลิ่นสังเคราะห์แทนนะครับ
ก็คือใช้ของแท้จากธรรมชาติ
ใช่ครับ
ครับ
มันก็จะทำให้ราคาจะสูงแล้วก็จะมีปัญหาคือมันจะตกตะกอน แล้วปัญหาอีกอันที่จะตามมาก็คือถ้าเป็นน้ำผลไม้ก็สีโดยเฉพาะน้ำกระเจี๊ยบอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันสีมันจะไม่คงทนเป็นปีๆเหมือนกันนะใช้สีสังเคราะห์ถ้าสีสังเคราะห์เนี่ยจะอยู่ได้เป็นปีๆสีก็จะไม่เปลี่ยน
ก็คือสีมันจะไม่คงที่เหมือนกับที่เป็นน้ำสังเคราะห์ทั่วไปครับ
แต่ของเราเนี่ย ไม่คงที่ครับ
ครับ
ครับพออายุ3 เดือนเนี่ยถ้ายิ่งอยู่ในที่มีแสงสว่างส่องถึงนะฮะอย่าว่าแต่แสงแดดนะแค่มีแสงสว่างส่องถึงมันก็จะทำให้สีนี่มันเปลี่ยนโดยธรรมชาติของมันไง
อ๋อก็เพราะว่ามันเป็นน้ำผลไม้ปกติ
มันก็จะสีออกจากคล้ำใช่ครับ
ครับ
แล้วก็อย่างที่ผู้บริโภคที่เราค่อนข้างจะเป็นอุปสรรคคือผู้บริโภคไม่เข้าใจว่าไอ้ตะกอนที่มีอยู่ก้นขวดเนี่ยเขาถือว่าเป็นของไม่ดี
อ๋อ
ส่วนใหญ่ผู้บริโภคจะเข้าใจว่ามันเสียมันไม่ค่อยดีก็จะนิยมไปซื้อของที่ ของเทียมมากกว่าของแท้
ก็คือของเทียมเนี่ยมันจะเนื้อเนียนไม่มีตะกอนเป็นเนื้อเดียวกันเลยดูน่ารับประทานใช่ไหมครับอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ครับ
สีมันก็จะไม่สีก็จะคงทนนะสีก็จะสวย ครับ
ครับผมสอบถามบางนาวุฒินิดนึงนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์กับทางผู้ประกอบการมุสลิมท่านอื่นๆนะครับกรณีที่เราเองเนี่ยนะครับถือว่าในวงการของตัวน้ำนมถั่วเหลืองหรือน้ำผลไม้ก็ตามทีเนี่ยเราจัดเป็น SME ใช่ไหมครับแล้วก็ในเรื่องของ
ครับ
วอลุ่มที่ผลิตเนี่ยนะครับปริมาณผลิตเนี่ยแน่นอนว่าเราจะสู้เจ้าใหญ่ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้นทุนต่างๆนะครับรวมถึงทุนในเรื่องของการทำการตลาดคราวนี้เนี่ยนะครับเราจะมี
ครับ ครับ
ของเราเองเนี่ยเรามีกลยุทธ์ยังไงนะครับในการที่จะเข้าไปแข่งขันในตลาดได้นะครับที่ผมถามเนี่ยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์เป็นไอเดียให้กับผู้ประกอบการมุสลิมท่านอื่นด้วยว่าเราจะแข่งยังไงในเมื่อเราเป็นเจ้าเล็ก
เราเป็นตัวเล็กคนตัวเล็ก
เราเป็นตัวเล็กในตลาดเราแข่งเราอยู่ได้ยังไงเราจะทำตลาดยังไงครับผม
ครับเรื่องนี้สำคัญมากครับเรื่องการตลาดเนี่ยถ้าเรารู้ว่าต้นเราไม่สามารถที่จะทำสินค้าที่มันมากปริมาณมากๆโดยการโฆษณาเนี่ยและช่องทางการจำหน่ายของเราเนี่ยมันไม่มากนะฮะช่องหมายถึงว่าเราไม่สามารถที่จะกระจายสินค้าได้ทั่วทั้งประเทศนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
ครับ
เราก็จะไม่คุ้มที่จะไปยิงทีวียิงโฆษณาที่มันแพงๆ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นรายเล็กๆเนี่ยถ้าจะเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยตอยีบันบริษัทตอยีบันฟู้ดปัจจุบันเนี่ยที่สามารถอยู่ได้ถึงทุกวันนี้5 ปีนะครับ
ครับ
สินค้าที่ยังสามารถที่หาได้ในท้องตลาดแล้วก็ยังขายได้ก็เพราะหนึ่งเราใช้สินค้าที่มันแตกต่างเราต้อง SME ต้องทำสินค้าให้แตกต่าง อย่างเช่นเราก็จะเป็นน้ำผลไม้แท้ก็จะมีลูกค้าที่ประจำแฟนประจำอยู่ อันนี้คือกลุ่มเขาเรียกว่า segment ฮะแยกกลุ่มลูกค้าออกมา segment ที่ เป็นห่วงสุขภาพก็จะมาซื้อของเราเราก็จะขายราคาให้มันเหมาะสมหน่อยไม่ต้องแพงเกินไปแล้วไม่ต้องถูกนะก็เราก็จะอยู่ได้คือรู้จะมีลูกค้าที่จะซื้อซ้ำเราก็สามารถอยู่ได้ละอันที่สองก็คือ
ครับ
สินค้าที่มันแตกต่างก็คืออย่างเช่นเราก็ใช้นมแพะผสมนมถั่วเหลืองเนี่ยซึ่งเขาเรียกว่า goat soy หรือนมโคสดนมแพะสดนมโคสดผสมนมถั่วเหลืองเขาเรียกว่า milk soy 40% อะไรทำนองนี้เราสินค้าเราก็จะอร่อยกว่าคู่แข่งดังๆที่มีอยู่ในท้องตลาดคุณค่าอาหารก็แพงกว่าเราก็จะขายราคาแพงกว่า อย่างลาบันซอยที่เป็นนมถั่วเหลืองผสมนมแพะสดเนี่ย
อืมครับ
นมแพะสด25%เนี่ยเราขายขวดนึงแค่18 บาทขวด300 ซีซีนะขวดแก้ว300
อืม
ซีซีเนี่ย ขาย18 บาท milk soy นมถั่วเหลืองผสมนมโคสด 40% เราก็ขาย18 บาทก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ย มันไม่เราไม่ต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่เป็นรายใหญ่ๆเราก็จะสามารถอยู่ได้ถ้าสมมติว่าของเราเนี่ยเราไม่โฆษณาช่องทางการจำหน่ายเราไม่เยอะแล้วสินค้าเราไปเหมือนเขาเนี่ย บางทีขายถูกกว่าเขาก็ยังนึกว่าเป็นของไม่ดีของปลอมอะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามหลีกเลี่ยงก็คือทำสินค้าให้มันแตกต่างเราก็จะอยู่ได้
ครับก็คือครับ ก็คือสร้างความต่างแล้วก็มีกลุ่มเป้าหมายเฉพาะซึ่งเป็นคนที่รักสุขภาพครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จะมีต้องพยายามหา
เพราะว่า ครับ
segment ให้เจอหาลูกค้าของตัวเองให้เจอว่าลูกค้าของตัวเองเป็นกลุ่มไหนอะไรทำนองนี้แหละฮะ
คือถ้าเราไปแข่งกับรายใหญ่เหมือนกันผลิตภัณฑ์แบบเดียวกันเนี่ยเราโดนเขาเบียดแน่นอนแต่หมายถึงว่า
แล้วก็จะอยู่ได้ ครับสู้ไม่ได้ครับ
พอเราหาช่องเฉพาะของเราเรามีความโดดเด่นในมุมของเราตรงนี้เนี่ยพอลูกค้าบริโภคเนี่ยเขาจะมีเราก็จะมีคนซื้อประจำ
ครับศัพท์
อ่าครับ
ครับ
ตรงนี้เขาเรียก niche market นะครับ
อ่าครับ
ตรงศัพท์ทางการตลาดนะครับ นิดนึงครับ ทำธุรกิจมาหลายปีแล้วนะครับอยากจะมีอะไรที่จะแชร์ให้กับพี่น้องทางบ้านว่าความประทับใจที่เกิดขึ้นในตรงนี้ครับระหว่างทำธุรกิจมาเนี่ยนะครับเรามีความประทับใจอะไรบ้างครับ
ความประทับใจที่นี่ก็คือว่าสินค้า ของตออีบันฟูดนะฮะเราชื่อลาบันซอยสินค้าดีนี่พวกนี้เนี่ย
ครับ
เรามีความประทับใจอันหนึ่งก็คือพี่น้องมุสลิมในพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่แล้ว จะให้ความช่วยเหลือเรามีแฟนพันธุ์แท้ประเภทที่เขาเรียกว่าเป็นไม่ค่อยปฏิเสธสินค้าเราคือเราไปวางนี่เขาจะให้เราวางแต่เรามีปัญหาอุปสรรคอย่างเดียวก็คือพอเรามี
อืม
channel เนี่ยเราไม่ค่อยมีปัญหาเราเข้าได้
ครับ
คือเพราะว่าพี่น้องมุสลิมให้การต้อนรับคือเราไปอธิบายกับคนขายเนี่ยมันไม่ยาก
ครับ
อธิบายให้กับเจ้าของร้านค้าเนี่ยเขาจะให้การต้อนรับอย่างดีเลยแต่ปัญหาของเราก็คือว่า
ครับ
take off ก็คือตอนลูกค้าผู้บริโภคสุดท้ายที่มาหยิบในชั้นเนี่ยส่วนใหญ่ร้านค้าเขาจะไม่มีเวลาไปนั่งเชียร์สินค้าเราอีกแล้วเพราะสินค้าในร้านก็มีเป็นร้อยๆชนิดใช่ไหม
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยถ้าไม่ใช่ถ้าเราไม่โฆษณาลูกค้าก็จะไม่ค่อยหยิบเรา
อืม
อันนี้ก็คือเป็นปัญหาว่าที่ว่าเราต้องหา segment หากลุ่มลูกค้าเราให้เจอเนี่ยเพราะว่าถึงแม้ว่าลูกค้า ที่มาซื้อเราจะเป็น ไม่ใช่ผู้บริโภคสุดท้ายเนี่ยแต่เขา รู้ว่าสินค้าขายไม่ค่อยได้นะแต่เขาก็ตั้งนะฮะทุกร้านที่อยู่ในถ้าลงมาในพื้นที่
อืม
จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยตั้งแต่สงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนี่สินค้าลาบันซอยนี่ จะ คนจะรู้จักแต่ปัญหาคือว่าจะขายช้าเพราะว่าสินค้าจะ ถ้าไม่สร้างความแตกต่างอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นนะ
ครับ
เราสินค้าเหมือนเขาเราจะออกช้าแต่สินค้าที่ออกดีตอนนี้สินค้าที่ขายดีนะ top เป็นสินค้าที่ขายดีของตอยีบันฟู้ดก็คือลาบันซอยที่เป็น นมผสมนมแพะ
อืม
ผสมฮาบาตุซาวด้าอย่างเงี้ยเราก็จะมีสินค้าที่แตกต่าง
ครับแค่ได้ยินชื่อนี้ก็รู้เลยว่ามันดูโดดเด่นกว่าใครเพื่อนเพราะอย่างถ้าเป็นงาดำหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยยี่ห้ออื่นก็มีแต่หมายถึงว่าสมภาพตุซาวดาเนี่ยมันเด่นขึ้นมาเลยนะครับก็เป็นเรื่องของตลาดเฉพาะนะครับแล้วก็ประเด็นก็คือ
อันนี้จะเป็นตัว เอก ครับ
ผู้เจ้าของร้านเนี่ยพี่น้องเนี่ยเข้าใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับสินค้าเราแต่ประเด็นก็คือว่าพอถึงผู้บริโภคเนี่ยเขาจะยังไม่เข้าใจเรื่องนี้หรือเขาอาจจะยังไม่เห็นผลิตภัณฑ์นี้ในเรื่องของการเลือกซื้ออะไรอย่างนี้ครับนะ
ครับ สุดท้ายนะครับ
ครับอินชาอัลลอฮ์ครับถ้าเรามีโอกาสก็จะโฆษณาในทีวีมุสลิมก็เป็นช่องหนึ่งนะ
ครับผม
ครับ
ครับ
ถ้าเรามีบริษัทการตลาดตอนนี้ตอยีบันฟู้ดกำลังจะตั้งบริษัทการตลาด
อืมครับ
ครับ
ทีนี้เรายังหา ทีมการตลาดแล้วก็ต้องระดมทุนอีกสักนิดหนึ่งเพื่อที่มาทำการโฆษณาเราจะได้ลูกค้าอีกกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งกลับมากลุ่มที่รักสุขภาพและกลุ่มที่เห็นว่าสินค้าเราเป็นสินค้าดีมีคุณภาพนี้เราก็จะได้กลุ่มนี้เข้ามาอีก
ครับ
บังครับถามนิดนึงครับในสามจังหวัดภาคใต้นะครับมีธุรกิจโรงงานที่เป็นของพี่น้องมุสลิมในโมเดลแบบนี้ไหมครับหมายถึงว่าในรูปแบบเนี้ยที่มุสลิมเป็นเจ้าของแล้วก็ร่วมหุ้นกันแล้วก็ทำเป็นโรงงานเนี่ยมันมีเยอะไหมครับในปัจจุบันเนี่ยครับ
ไม่เยอะครับไม่เยอะมากครับยังต้องการสินค้าประเภทอาหารนี่ยังต้องการอีกเยอะนะครับเรา ของเรานี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นผู้ผลิตนะ
อืม
ในภาคใต้ที่มีที่ปัตตานีก็เจ้าของ ไม่ใช่มุสลิมแต่ว่าพนักงานส่วนใหญ่ก็เป็นมุสลิมนะเจ้าของก็เป็น
อืม
ครับ
นักลงทุนเป็นคนจีนพวกนี้
ครับ
แต่ว่าของมุสลิมเราไม่ค่อยเยอะนะครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องมุสลิมเราให้พยายามหันมาเป็นผู้ประกอบการโดยเฉพาะเป็นผู้ประกอบการด้านการตลาดที่สำคัญนะเรามีการตลาดแล้วเราก็มาทำโรงงานก็จะทำให้เราอยู่ได้
ครับ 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 เมื่อช่วงปี 54 เนี่ยผมเคยมีโอกาสเข้าไปในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ แล้วก็เห็นว่าเราเองเนี่ย มีวิสาหกิจชุมชนเยอะมากเลย มีโอท็อปอะไรเยอะนะครับ
ครับ
เหล่านี้เนี่ยสามารถพัฒนาขึ้นมา up ตัวเองขึ้นมาเป็น SME ได้ไหมครับ
ครับตอนนี้มีหลายๆหน่วยงานนะครับลงมาช่วยใน3จังหวัดให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มโอท็อปเล็กๆเนี่ยมารวมกันเพื่อให้มีศักยภาพปัญหาก็คือว่า มันเล็กจนเกินไปไม่สามารถส่งออกได้เขาสั่งเป็นตู้คอนเทนเนอร์สั่งเป็น mass สั่งเป็นปริมาณเยอะๆเนี่ยก็จะมีปัญหาพอจะลงทุนด้านโรงงานก็ต้องใช้เงินเยอะเพราะฉะนั้นโอท็อปเนี่ยผมมองดูแล้วว่าโอท็อปมันจะต้องจะอยู่ได้นะครับจะอยู่ได้ด้วยตัวสินค้าที่มีเขาเรียกมีมูลค่าสูงๆฮะ
อืม
โอท็อปเนี่ยอย่างเช่นถ้าจะทำของกินของพวกนี้ต้องรวมเป็นคลัสเตอร์รวมกันนะรวมกันแล้วก็ให้มีการตลาดโดย
ครับ
ต่างคนต่างทำแต่ว่าสินค้าให้มีมาตรฐานสินค้าให้มีการ packaging ที่ดีๆแล้วก็มีหน่วยกระจายแล้วก็มารวมกันให้มีบริษัทกระจายสินค้าเป็นตัวกลางตอนนี้ผมได้ข่าวว่ามีนะครับตอนนี้เริ่มมี
อืม
บริษัทตัวกลางเนี่ยมารวบรวมสินค้าโอท็อปในพื้นที่แต่ปัญหาคือว่าเราต้องให้มีพอเป็นโอท็อปเล็กๆเนี่ยมันจะมีปัญหาคือต้นทุนมันจะสูง
อืมครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นต้องทำอย่างที่ผมเรียนแล้วอาจจะต้องทำสินค้าที่มันแตกต่างหรือสินค้าที่มีมูลค่าที่มันสูงประเภทนี้แล้วก็ขายราคาอีกราคาหนึ่งมันก็จะอยู่ได้
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นไปได้สูงครับเป็นไปได้
เรื่อง ครับเรื่องต้นทุนแล้วเรื่องของ OTOP เนี่ยในเรื่องของคุณภาพของสินค้าเนี่ยผลิตออกมาแล้วเนี่ยความคงความเหมือนกันของ Product แต่ละตัวเนี่ยมันมีความเสถียรไหมครับเรื่องของตัวสินค้าพวกนี้ปัญหาเรามีไหมครับพอจะทราบไหมครับ
ครับแต่ตอนนี้คือสินค้าตัวนี้จะเป็นปัญหาหลักเลยครับของโรงงานใหญ่ๆก็เหมือนกันแม้กระทั่งโรงงานใหญ่ๆก็เหมือนกันนะครับเรา
ครับ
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 จะมีปัญหาคือสินค้าเนี่ยแต่ละล็อตสินค้าโดยเฉพาะสินค้าที่เป็นแปรรูปเกษตรนะฮะ
อืมครับ
มันก็จะควบคุมยากนิดนึงแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นประเด็นใหญ่นะครับผมเท่าที่ผมดูประเด็นใหญ่คือเรื่องการตลาดแล้วก็ศักยภาพเราต้องพัฒนา SME ที่เล็กๆที่เป็น OTOP นะฮะ ประเภทนั้นเนี่ยต้องคือ การรวมกันเป็นวิสาหกิจชุมชนมันก็ไม่ค่อยสำเร็จเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องความเป็นเจ้าของฮะคนนั้นทำมากทำน้อยคนความเป็นเจ้าของมันไม่ชัดเจนมันก็เลย
อ๋อครับ
วิสาหกิจชุมชนมันก็เลยเกิดยากอันนี้คือเป็นปัญหาเรื่องความเป็นเจ้าของแต่เราสามารถที่จะรวมกันได้ก็คือหมายความว่า ต่างคนบางอย่างสินค้าบางประเภทเนี่ยฮะเราอาจจะรวมกันเป็นคลัสเตอร์แล้วก็คิดเหมาเป็นรายครอบครัวรายกลุ่มไปแล้วก็เอามารวมกันหาตลาดกลางให้แก่เขา แบบนี้นี่ยังพอเป็นไปได้แต่ถ้าจะให้วิสาหกิจชุมชนแล้วโตด้วยตัวมันเองนี่ผมดูแล้วค่อนข้างจะยากเหมือนกัน เพราะว่าการบริหารจัดการมันก็เรื่องหนึ่ง การเป็นเจ้าของอันนี้ก็สำคัญนะ
ครับคือ
ส่วนใหญ่พวกเราจะไม่รู้จักความเป็นคือมันความเป็นเจ้าของในวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมันลำบากครับ มันไม่มีใครเป็นเจ้าของที่แท้จริงนะ
ครับ
ครับเท่า
ทำมากทำน้อยมันก็แบ่งผลประโยชน์กันมันก็ไม่ลงตัวอีก
ครับ
ครับ
เท่ากับว่าภาครัฐต้องเข้ามาช่วยตรงนี้ด้วย
ครับ
ครับ
จุดสำคัญคือเรื่องการตลาดก่อนนะจะมีการตลาดนำแล้วก็การเอาดูศักยภาพของ โอท็อปรายเล็กๆ SME รายเล็กๆอะที่เขามีจุดแข็งอะไรบ้างแล้วก็จะต้องมีนักการตลาดไปช่วยพัฒนาเรื่อง
ครับ
ตัวผลิตภัณฑ์ตัวแพคเกจจิ้งการบรรจุภัณฑ์นะฮะ แล้วก็แนะนำเขาว่าคุณจะอยู่ได้คุณอยู่ไม่ได้แต่ปัญหาของเราก็คือว่าเจ้าหน้าที่โดยภาครัฐที่ลงมาส่วนใหญ่นี่ไม่ใช่นักการตลาดจะเป็นนักการผลิตนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาให้เขาทำของดีๆเขาไม่รู้ขายที่ไหนอันนี้เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ก็อีกอย่างนึงก็คือเรื่องเงินทุนก็เหมือนกันนะพอเราโตเราต้องมีแหล่งเงินทุนอีก
ก็
อันนี้ก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคของการเติบโตของ SME ที่อยู่ในพื้นที่อ่ะ
ครับ
ครับ ก็คือเราเรื่องเทคนิคเนี่ยเราก็ไม่ค่อยห่วงเรื่องทางเทคนิคว่าจะผลิตออกมายังไงเนี่ยแต่เรื่องของประเด็นโดยรวมก็คือเรื่องของการตลาดแล้วก็เรื่องของแหล่งเงินทุนถ้าเราจะโตมากขึ้น
การ ตลาดนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องบริหารจัดการเรื่องของการรวมตัวเป็นกลุ่มเป็นคลัสเตอร์อะไรต่างๆนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
สุดท้ายนะครับคำถามสุดท้ายนะครับก็คือว่า อยากจะฝากอะไรให้กับผู้ชมที่กำลังดูรายการนี้อยู่นะครับในฐานะที่บางส่วนเนี่ยพี่น้องบางส่วนเนี่ยอยากจะเป็นผู้ผลิตบ้างนะครับแล้วก็พี่น้องส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยจะช่วยอะไรได้หรือว่าจะได้ข้อคิดอะไรจากการที่เราได้หยิบยกตัวอย่างของผู้ผลิตที่เป็นระดับโรงงานที่เป็นมุสลิมอะครับจากบาง
ครับ ผมมีเรื่องสำคัญฝากก็คือในฐานะถ้าผู้ชมที่เป็นในฐานะผู้บริโภคนะครับเราก็ต้องเป็นผู้บริโภคที่ฉลาดก็คือต้องเรียนรู้ว่าอันกินอะไรแล้วมีประโยชน์ฮาลาลฮารอมนะครับให้คำนึงถึงเรื่องฮาลาลฮารอมให้เยอะๆ
ครับ
การที่เราบริโภคสิ่งที่มันทำลายร่างกายเราเนี่ยทำลายสุขภาพเราโดยเฉพาะสุขภาพทางจิตวิญญาณนี่เรื่องไม่ฮาลาลเนี่ยเราจะเจออยู่ใน3จังหวัดก็ยังมีอยู่เยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรณรงค์พอผมมาทำงานคุ้มครองผู้บริโภคด้านฮาลาลนี่เราจะเห็นว่าปัญหาอุปสรรคใหญ่คือความรู้ความเข้าใจของพี่น้องประชาชนที่เป็นรากหญ้านะครับเราจะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราน่าจะ
ครับ
ฝากเรื่องความเป็นผู้บริโภคที่ฉลาดที่รู้จักเลือกของที่ดีๆมาบริโภคให้กับลูกหลานเรานะครับส่วนของในฐานะผู้ประกอบการนะครับผมมีเรื่องฝากอันหนึ่งก็คือว่าบริษัทตอยีบันฟู้ดจำกัดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับ
ครับ
ผู้ผลิตรายเล็กๆสามารถรวมกลุ่มกันแล้วก็มาเยี่ยมชมได้นะครับรวมทั้ง โรงเรียนนักเรียนทั้งหลายนะครับสามารถที่มาเป็นแหล่งเรียนรู้นะฮะเป็นเรียนสถานที่มาดูงานได้นะครับเราไม่มีความลับในองค์กรนะครับเรามียินดีที่จะเผยแพร่ความรู้ที่เรามีเพราะว่าการวัตถุประสงค์ของการตั้งบริษัทตอยีบันฟู้ดเนี่ยเราไม่ได้ต้อง วัตถุประสงค์หลักไม่ใช่แสวงหากำไรเป็นอันดับแรกนะครับเราต้องการแก้ปัญหาเรื่องฮาลาลฮารอมแล้วก็ต้องการเป็นที่เรียนรู้ของพี่น้องใน3จังหวัดด้วยครับใครที่อยู่ใกล้ๆสามารถที่มาเยี่ยมชมก็ติดต่อล่วงหน้าได้นะครับ
ก็คือหมายถึงว่ายินดีที่เผื่อพี่น้องอยากจะดูว่าเออโรงงานมุสลิมเขาเป็นยังไงพี่น้องสามารถเดินทางไปอยู่ที่ไปยะลาแล้วอยากจะเข้าไปดูก็ยินดีใช่ไหมครับรวมถึงน้องๆที่ครับ
ครับ ดีครับแต่ขอ ให้มีการแจ้งล่วงหน้าแล้วก็ทำหนังสือมาหรือว่ามีแจ้งล่วงหน้าสักนิดหนึ่งเพราะว่าโรงงานเราเป็นโรงงานที่
อ่าครับ
เรื่องอาหารเนี่ยเราจะไม่เปิดให้ใครเดินเข้าไปก็ได้เราต้องมีการควบคุมจำนวนคนต้อง
ต้องมีมาตรการเรื่องความสะอาดเรื่องอะไรกัน
มีเรื่องครับอาจจะต้องแจ้งล่วงหน้านิดนึงแต่เด็กๆมาเนี่ยเราก็ให้ดูวิดีโอให้เนื่องจากว่าไม่เด็กอันตรายที่จะเข้าไปอยู่ในเครื่องจักรที่มีการผลิตเนี่ย
ครับครับ ครับครับ
ครับ
แต่ว่าเราก็มีการใช้กล้องใช้วิดีโอถ่ายแล้วก็มากินนมมาเรียนรู้ตั้งแต่ฟาร์มนะครับเรามี contact farm มีฟาร์มเลี้ยงวัวนมอยู่ในจังหวัดยะลานะครับไปดูการรีดนมโคนมมันมายังไงแล้วมาแปรรูปเป็นนมยังไงอันนี้ก็น่าสนใจนะครับโรงเรียนไหนที่มีเด็กๆนะที่มีเด็กประถมเด็กอะไรพวกนี้สามารถที่มาเยี่ยมชมได้นะครับ
อืมครับ
ครับ
ก็
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายมาชิมนมฟรีเลยฮะ
ครับ
ครับ
มาดื่มฟรีฮะมาดื่มฟรีที่โรงงาน
อย่างนั้นรบกวนบางแจ้งอีเมลบางหน่อยครับว่ากรณีที่มี ผู้บริโภคหรือว่านักเรียนนักศึกษาอยากจะเข้าไปชมติดต่อบางไงครับทางอีเมลนะครับ
ครับ ติดต่อเบอร์ที่โรงงานได้เลยนะครับเบอร์ที่โรงงานเนี่ยยกเว้นวันศุกร์ครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็วันอีดอัฎฮาจะหยุดยาว5วันนะ
ครับ
ครับครับ
ครับวันอื่นๆในวันทำงานปกติเนี่ยโทรมาได้ที่เบอร์ 073 2 253 551
073ครับ 073 253 551นะครับ
253 551 ครับอันนี้สามารถติดต่อได้ทุกวันเวลาทำงานนะครับยกเว้นวันศุกร์
ก็คือ
สำหรับเบอร์มือถือของผมก็ติดต่อได้นะครับ 086
ครับ
973 2700
ครับ
ครับที่ดาวุฒนะครับใครสนใจที่จะเยี่ยมชมก็ติดต่อมาได้นะครับ
ครับ ก็คือหมายถึงว่าพี่น้อง ที่เป็นครูอาจารย์ที่กำลังชมอยู่ที่เป็นโรงเรียนต่างๆนะครับก็สามารถที่ติดต่อเพื่อที่จะพาเด็กๆไปดูว่ากระบวนการผลิตโรงงานของพี่น้องมุสลิมเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็อาจจะไปเป็นแนวคิดต่อไปได้นะครับ
ครับ ครับ อยู่ที่ไหนขออีกทีนะครับอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาครับ
ครับผม
ครับ
อยู่ชานเมืองครับทางไป ทางอยู่ที่ตำบลท่าสาบนะครับใกล้ๆเมืองแล้ว
ครับผม
ครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับยะซากัลลอฮุค็อยรอนนะครับบังดาวุฒ คุณคีรีวัฒนานะครับครับยะซากัลลอฮุค็อยรอนครับโอกาสหน้าคงได้พูดคุยกันอีกทีนึงนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับด้วยความยินดีครับ อินชาอัลลอฮ์ครับอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ครับก็เป็นความรู้ที่เป็นประโยชน์เป็นอย่างมากนะครับสำหรับทั้งผู้บริโภคสำหรับทั้งพวกเรากันเองด้วยนะครับแล้วก็คิดว่านะครับคงจะเป็น
ครับ ครับ ครับ
แรงบันดาลใจให้กับ มุสลิมหลายๆคนที่จะประกอบอาชีพนะครับที่จะอยากจะเป็นผู้ประกอบการนะครับก็สามารถที่จะอาจจะพูดคุยกับบังดาวุฒได้
ครับซึ่งถ้ามุสลิมเป็นผู้ประกอบการมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเรื่องของฮาลาลเนี่ยความปัญหาเนี่ยอินชาอัลลอฮ์มันจะลดลงเพราะว่า
ครับ
โดยมุสลิมที่มีอามานะห์เนี่ยเขาต้องทำให้ผมเจอที่สินค้ายี่ห้อหนึ่งเขาบอกว่า เราทำให้ท่านเหมือนทำให้ลูกเราทาน
ครับ
ก็คือจะนโยบายนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็
ก็แจ้งอีกนิดนึงนะครับถ้า
ครับ
ในพื้นเขตพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยถ้าอยากจะให้เราเข้าไปช่วยดูในส่วนของการทำมาตรฐานทั้ง ในระดับอย่าง GMP อย. ต่างๆเป็นต้นเนี่ยก็แจ้งมาที่อีเมลของฮิมายะได้นะครับก็จะไปช่วยให้แต่ว่าขอให้ช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางนิดนึงนะครับ
ครับ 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 ก็สุดท้ายนะครับเรื่องของฮิมายะห์ภาคสนามนะครับอย่างกรณีของบังอิสฮากที่อยู่ญี่ปุ่นจะทำเรื่องฮาลาลรวมถึงบังดาวุฒที่เป็นเจ้าของโรงงาน มุสลิมเองนะครับที่อยู่ยะลานะครับ ก็ในกรณีแบบนี้ถ้าพี่น้องเห็นในสังคมเนี่ย มีใครทำงานเรื่องฮาลาลอยู่เป็นผู้บริโภคเป็นผู้ผลิตแล้วมีเรื่องราวน่าสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อกับฮิมายะห์ได้ทางช่องทางที่เป็นตัววิ่งอยู่ข้างล่างนะครับ พี่น้องมีเพื่อนหรือมีใครที่ข้อมูลน่าสนใจเนี่ยเราจะได้เชิญมาออกสัมภาษณ์ทางรายการหรือถ้าเกิดว่าเขาสะดวกเนี่ยก็เชิญมานั่งกับเราเลยนะครับ
ครับผม
ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรายการฮาลาลโดยฮิมายะห์นะครับช่วงนี้เนี่ยช่วงที่เราออกอากาศสัปดาห์นี้เป็นช่วงของจะเข้าสู่อีดิลอัฎฮานะครับก็วันจันทร์นะครับเป็นการถือศีลอดในช่วงของวันอาราฟะห์นะครับซึ่งผลบุญมากมายนะครับเป็นการลดความผิด2ปีนะครับปีที่แล้วกับปีนี้นะครับแล้วก็ ปีถัดไปนะครับแล้วก็ วันอีดก็เป็นวันรื่นเริง1ใน2วันที่เรามีอยู่นะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความสุขในการฉลองวันอีดิลอัฎฮานะครับแล้วก็พบกันอีกทีนึงครับหลังอีดนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับสำหรับวันนี้จากลากันไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ฮาลาลโดยฮิมายะฮฺ
وارتضيناها شعار للحياة.